А?
Здорово.
Як звать, кажу?
Я звать.
What is your name, блядь? Як, как тебя зовут?
Мухаммед.
Мухаммед.
А.
ติดตามคลิปฉบับเต็ม ทหารยูเครนจับผู้ก่อการร้ายได้ที่เขตดอนบัส เขาเป็นชาวแอฟริกา ชื่อ Eminem คนที่อยู่ด้านขวาพี่น้องเป็นผู้ก่อการร้าย ที่ไปช่วยรัสเซียลุกรานยูเครน คนประเภทนี้ลักษณะนี้ ยูเครนจะไม่ตีตั๋วส่งกลับแอฟริกาแน่นอน ทางเดียว ที่ยูเครนจะมอบให้เขาก็คือไปเป็นอาหารจระเข้ซะทำไมถึงให้ให้ไปเป็นอาหารจระเข้ยูเครนเขาไม่ต้องการให้เลือด ชั่วๆมันไหลหยดลงธรณีแผ่นดินยูเครนแม้แต่หยดเดียวคนที่ไปช่วยรัสเซียลุกรานยูเครนถือว่าเป็นผู้ก่อการร้ายคนที่เป็นผู้ก่อการร้ายไม่ว่าชนชาติใดที่ไปช่วยรัสเซียเข้ามาลุกรานยูเครนไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเกิดยูเครน ไม่เคยตีตั๋วเครื่องบินให้บุคคลนั้นกลับบ้านเกิดนอกจากให้นอกจากให้ไปทำหน้าที่เป็นอาหารจระเข้ซะ